ชอบบรรยากาศเลย
แต่มันก็ไม่ดีหรอกปกติรถก็บางเนี่ย
ใช่ไม่อย่างนี้นะบาส
มาทีไรก็มองไม่เห็นอะไรเลยมืดตึ๊บ
มีแต่รถ
เออเห็นแต่ไฟแดงกระลำ
คือต้องแต่เบรกตลอดอ่ะ คือไม่ทันได้มองอย่างอื่นมองอย่างเดียวกฟผ
มึงมานี่คือเสร็จสักที
คือมันไม่ทำไอ้เนี่ยมันก็ติดอยู่แล้วนะนึกออกไหม ก่อนที่มันจะทำนี่มันก็ติดปกติอยู่แล้วนะแถวนั้น อันหนึ่งรถใหญ่ขึ้น ใช้ความเร็วไม่ได้รถใหญ่ ต้องชะลอ ติดมันผ่านไปแล้วป๋า ก็ถ่าย มีพัดลมข้างบน
เออ จะเห็นไง จะเห็น
ถ้าได้ไปผ่านอะไรหลายปีมา
สายอันดับต้นของประเทศเลยนะมอเตอร์เวย์เส้นเนี้ย ตัดลำตะคอง
ป่าต้องเอาโดรนมาด้วยแล้วล่ะ
โดนโดนบิน
ขับไปเอาโดรนบินตามเลย
กูว่าจะสั่งโดรนมาไม่ถึงพันนะ <laughs> จะบินขึ้นหรอวะ
สั่งแล้วเหรอ
บอกว่ามันมันจะไม่ work ไง
มันบินขึ้นเลยแต่ว่า
มันไม่ไม่รู้มันสั่งมันทำไมมันทำมาถูกจังเข้าค่ายกันสี่ห้าหมื่นสองสามหมื่นไอ้นี่แม่ง
ใช่ใช่
พันกว่าบาท ไม่ถึงพันก็มี
ตัวเล็กๆว่า เมื่อคืนดู
ตัวเล็กก็มีตัวใหญ่ก็มี
ว่าจะเอาเครื่องบินร่อนให้ลูกอยู่ คันละสามสิบบาท พอไปดูโดรนหลักร้อยอ่ะ โดรน
มันถูกจะตายแต่เนี้ยแต่แม่ง
วางเอาวางใส่ฝ่ามือ
control ยากนะไม่ใช่ง่ายเลย
มันบอกว่าอินฟราเรด มันยังมีใช้อยู่ว่าอินฟราเรด
มันไอ้นี่เลยนะ Full เอช ดี เลยนะกล้องอ่ะ
เน้นดีนะ
ที่ซื้อมาให้พี่ก็เคยเล่นอยู่ ผม control เองอะเอาไม่อยู่อะไปไหนตรงไหนแม่งขึ้นหลังคา ทำไมเหมือนจะยากวะ ต้องหัดอะ ไปชิดซ้าย เป็นไงวะ
เอาอีกตัวละ
มาอีกตัวแล้วอีกตัวแล้ว คิดรู้วิ่งมาทางนี้
ลูกใส่
ปีนวิ่งมาเลย
ฮะ โอ้ยยาบังพอดี ป้ายไม่เห็นอ่ะเห็นปะ
เย็น <laughs> หนาวเนี่ย
วัดวัดบ้านนั่น
ครับ
ไม่หลายดีคน
เป็น บ้านที่มีไม้เยอะ ป่าเยอะแต่ตอนนี้เริ่มหมดแล้วแหละ ขายมั่งชาวบ้านขายมั่ง
อืมต้นไม้ใหญ่
ส่วนมากจะลงภาคกลางหมดไม้ มีคนมาสัมปทาน
บรรยากาศดีเนี่ย ต้นไม้เต็มเลย
ครับ ไม้กับปลูกไว้ ส่วนมากเป็นไม้ปลูกหมด
อ๋อ
เป็นบ้านที่
นี่
เก่าแก่
ทำสารรอ
ที่เจ้าว่า ที่สาม
พระเยอะไหมครับ
ห้าลูก
อ๋อ ไม่เยอะครับ แล้วอันนี้คือศาลาหรืออะไร
ใช่ครับศาลา
ถ้าเรามาเราเข้าศาลานี้เหรอ
นะครับ
แกตอนที่มาบ้านพี่โจมาอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ จำไม่ได้เลย
จำไม่ได้จำไม่ได้แล้วนานแล้ว <laughs> แต่จำบ้านได้ครับจำบ้านได้แต่ว่าทางทางเข้ามันเลี้ยวเข้ามาแล้วก็วนขวาไปนะ
นิดเดียวครับออก ออกมาจาก พอเข้าบ้านเราปุ๊บก็ สี่แยกแรกก็เลี้ยวเลย
อ๋อ
เลี้ยวขวาเลยครับพอพอเลี้ยวขวาเสร็จประมาณสักสิบเมตรเลยครับ มีซอยก็เลี้ยวเขาเลี้ยวขวาเข้าซอย
อ๋ออ๋อ
ไม่เลี้ยว เออรอบรอบแรกเลี้ยวซ้าย รอบหลังก็เลี้ยวขวา
บอกให้นอนห่มผ้าซะงั้นนะ
ตกตกทั้งวัน <laughs> ไม่ร้อนเลย
ไอ้แต่งวดก่อนนะมันตก ได้น้ำเลยครับเนี่ย
ตก
จากน้ำไม่มีนะครับเนี่ย
อ๋อไม่ตกเยอะนะเนี่ย
โอ้โห
ครับเยอะเลย
ไอ้โนใช่โนอื่นไหม
ใช่ครับโนเอิญผลงานโนเอิญเลยครับ
เนี่ยนะ แสดงว่าที่นี่ตกเยอะเนาะที่แถวกรุงเทพมันไม่ค่อย มันเป็นอย่างเงี้ย
วันแรกแรงครับแรงมากเลย วันแรกเลย
เพราะว่าท่วมท่วมกันเลยแถวนู้นนะ
อ่าใช่ครับท่วมเลยครับ
ท่วมนะ แถวนี้ก็มีด้วย
ครับ จากนาไม่มีน้ำก็ ท่วมก็นาเนี่ย มาวันเดียว
อ๋อที่มาชุ่มๆเนี่ยเพราะฝนเนี่ยนะครับ
ใช่โนอื่นทั้งนั้นเลยครับเนี่ย
อ๋อ
เพราะว่า ไอ ไอช่วงที่มาเนี่ยไม่มีน้ำสักหยดเลย
อืมวันเดียวเลยนะ
ครับวันเดียว
สองสามวันก็เสร็จแล้ว
ครับทำ
ทำกิน
สองสามวันก็เสร็จแล้วครับ ทำดินเข้าแล้วก็เทปูนแล้วก็
สร้างวัดสิวลีไปเป็นสิบสิบองค์แล้วมั้งเนี่ย นี่ทุกคนอยากได้วัดสิวลีอีกชาติหน้าอยากจะรวยกันน่ะ
ชอบ
ปลูกข้าวอูน้ำไง สิวลี
คนนี้ต้นเก่ามัน
หญ้าบังไม่เห็น
มันดูลึกลับดี
น้องเขยพิสุ
คนนี้เหรอ
คนเนี้ย
เออ เอาคุณตำรวจเหรอครับ เคย อืมกลิ่นเพกา ไม่ใช่ลิ้นฟ้า
รู้จักคนนี้รู้จัก ลุงผมไหมจากทิพย์
อะไร
ซ้ายมา
ก็บ้านๆดี
นี่มันระบบสั่นทำงาน บูชา
อ่ะถึงแล้วเหรอ
จะมาบอกหลวงพ่อเขาว่า
บ้านหลังนี้เหรอ
เรายกเลิก
เฮ้ยไม่ใช่ เข้าไปข้างๆเอ้ยข้างๆบ้านหลังนี้โอ้ย
เอเจก็บอกบ้านหลังนี้เกือบถูกเลยนะ เฉียดไปหน่อยนึง
อืมป๋าน่าจะจำรู้ว่าได้นะเนี่ย
นี่ผมจำเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวอย่างเงี้ยได้แต่ว่าแล้วก็เข้าบ้านแก
อ้าว
เนี่ยถึงแล้ว
กูถูกเว้ย
อ่า เฉียดไปหน่อยนึง
<laughs> ไม่จะไปนู่นนะเนี่ยเลี้ยวทางนี้แหละ แล้วก็ขับตรงบ้านแกจะอยู่ข้างในสุดอ่ะ
มีข้างในอีกเหรอ
ตรงไปอ่ะ
ว้าย
ขับแล้วเข้าตรงไปข้างในสุดอ่ะ
ติดไหมเนี่ย
แล้วเราเข้าไปทำอะไรเนี่ย
นู่นนะบ้านแกหลังในสุดนู่นนะ หลังนี้เป็นบ้านญาติๆไหม เป็นบ้านญาติ
ไม่อยากจะตามเลยอะ อุตส่าห์บอกว่ามาบ้าน มา
ใครบอกว่าอยู่ไปบ้านแกวะ
เออ
มาทำไมเนี่ย
ป๋า
ๆฮะ
ผมก็นึกว่าง่ายที่จอดเยอะไม่ใช่เหรอมา
นู่นเลยข้างในนู่นไงเยอะ
มาเป็นสิบคันนี่มันจะนี่เลยเนี่ย
เออ แต่ทางเข้านี่น่าจะ
แค่ให้จากบ้านมา จากบ้านแก
อ๋อถ้าแหกจากบ้านก็ต้องแวะวะ
ก็ต้องแวะบ้านอยู่ดี
ต้องขอดูกันอันนี้มีจอดได้อยู่
จอดได้อยู่
คือวันนั้นไม่มีคนเขาออกมีแต่พวกเราใช่ไหมล่ะ
มีแต่พวกเราแหละ
ฝนจะตกไหม
ถ้าฝนไม่ตกหรอก ถ้าแห่จากนี่ก็ต้องเข้ามานั่นแหละนะ ได้อยู่ ได้หมดอยู่ เบียดเบียดกัน นี่กินข้าวได้อยู่ตรงเนี้ยร้านเนี่ย
ได้
นาถ้าน้ำไม่ท่วมมันน่าจะดำนะ ผลผลิตอาจจะได้เยอะ นี่หวานหมดเลย
วันนี้เขาบอกว่าที่มันมีน้ำนี่เพราะว่าไอ้โนอึนวันนั้นน่ะ ก่อนหน้านี้ไม่มีเลยนะ
พา พายุอะนะ
ใช่ ที่วัดที่เราเห็นเป็นบ่อน่ะ ตอนแรกไม่มีน้ำเลย
บ่อนั่นนะ
เออ
ชื่ออะไรนะโนอึนเหรอ
โนอึนมานะบอกนะน้ำมันโนอึนนะแสดงว่าตกแรงมากอะนะ
โนอึน โนอึนแสดงว่ามันก็ไม่อึนนะเนี่ย
ไม่อึน
น้องอื่น
เนี่ยเขาบอกเนี่ยไม่มีปกติ พายุ
น้ำท่วมโคราชนะ ดูข่าว